สวัสดียี่สิบหกกุมภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็วันนี้นะคอมเมนต์นี้ครับ ยืนยันสิทธิ์แล้วรอกี่วันนะครับ เท่าที่ดูนะ รอประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันนะครับไม่เกินนะครับไม่เกินหกสิบวัน ก็กะไว้เลยครับสองเดือนนะฮะรอเงินเข้าครับผมอันนี้ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับที่ ยืนยันสิทธิ์แล้วนะครับอนุมัติยืนยันสิทธิ์แล้วนะครับ ส่วนคนที่ถามมานะฮะ อของ ตัวเองอ่ะเมื่อไหร่จะอนุมัติอันนี้เราต้องรออย่างเดียวเลยนะครับรอเขาทำทำงานให้เร็วอย่างเดียวเลยนะฮะ จากที่ท่านผู้จัดการกองทุนที่เขาที่สัมภาษณ์อยู่นะเขาก็บอกไว้อยู่นะครับว่า อ่า อย่าไปหลงเชื่อนะครับถ้าใครมา มาแนะนำนะครับหรือว่ามา เก็บตังค์หรืออะไรเงี้ยว่าจะเร่งรัดให้ได้เร็วขึ้นเนี่ยอันเนี้ย ก็ใช้ดุลพินิจด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้นะครับยังไงก็คอยติดตามนะครับที่เว็บไซต์ของกปวนะครับแล้วก็เพจหน้าเพจเขาจะมีอยู่นะนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยไปดูกันอีกทีก็ได้ครับนี่นะครับก็คือเขาก็จะอัปเดตนะทุกเดือนนะครับว่าอนุมัติเท่าไหร่นะครับเขาก็พยายามให้ทุกๆเดือนเนี่ยจะทำให้ได้มากขึ้นนะครับ ให้รวดเร็วมากขึ้นนะฮะ แล้วนี้ก็คือ ช่วง ของกลุ่มคนที่ยื่นนะครับว่าตอนนี้เขาพิจารณาอยู่ ของคนที่ยื่นนะวันที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยครับเป็นตารางนะของแยกออกมาเป็นสี่บริษัทเลยนะครับเขาก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะแล้วก็ยื่นช่องทางไหนนะครับกปวคปภและออนไลน์นะครับเขาก็จะดูตรงนี้นะครับผมว่าติดตามข้อมูลข่าวสารช่องทางนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ อาจจะไม่ละเอียดลึกมากนะครับแต่ก็เป็น ข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุดนะฮะผมก็ติดตามช่องทางนี้เหมือนกันนะนะครับจากกปวนะครับแล้วก็ท่านผู้การกองทุนก็มาอัปเดตทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับที่ รายการสถานีประชาชนนะครับไทย พี บี เอส นะครับ ส่วนของสินมั่นคงเรายังไม่ทราบนะตอนนี้เพิ่งยื่นขอรับชำระหนี้เสร็จไปเมื่อวานนะฮะวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะหมดเวลาละ ใครที่ไม่ได้ยื่นก็อันนี้ก็ต้องไป จะบอกว่าไม่ทราบนี่ก็คงอาจจะยากแล้วนะครับถ้าจะไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ย คงจะยากนะฮะ แต่ถ้ายื่นแล้วเรารอแผนกันนะครับรอเขาทำแผนรอเขาส่งแผนมานะครับตามกรอบเวลานะครับผม เราทำได้แค่รอนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนะฮะต้องรออย่างเดียวนะครับ คือถ้าเขาทำแผนสำเร็จหรือว่า ทำแผนออกมาแล้วเราลงมติโอเคนะครับก็เป็นไปได้ที่เขาจะจ่ายเราตามแผนนะแล้วสถานการณ์ของบริษัทอันนี้ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปของสินมั่นคงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆถ้ามีข้อมูลอะไรที่ สำคัญสำคัญนะครับผมครับบ๊ายบายครับ